สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้เราพบกันในวันพุธที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ ดิฉันอนุภา สิริรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยภาพรวมตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมาค่ะ ดัชนีเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะคะ โดยมาปิดตลาดอยู่ที่ระดับ 1,190.81 จุด เพิ่มขึ้น 1.67 จุด หรือคิดเป็น 0.14% ค่ะ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 18,708.64 ล้านบาท ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์วันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท DV8 จำกัดมหาชน หรือ DV8 ค่ะ วันนี้นะคะหุ้น DV8 หยุดพักนะคะจากความร้อนแรงค่ะ และล่าสุดนะคะตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ให้ DV8 ใช้เกณฑ์ระดับ 1 ห้ามคำนวณวงเงินซื้อขายและ Cash Balance มีผล 21 พฤษภาคม ถึง 10 มิถุนายน 68 ค่ะ ก่อนหน้านี้เองนะคะ ตลาดหลักทรัพย์นะคะ ขอให้ผู้ลงทุนนักลงทุนพิจารณาข้อมูลให้รอบคอบ ก่อนตัดสินใจซื้อขายหลักทรัพย์ DV8 โดยระบุว่าสภาพการซื้อขายของหุ้น DV8 นะคะ เริ่มเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเมื่อปลายเดือนเมษายน 68 โดยพบว่าราคาหุ้นปรับสูงขึ้นมากและต่อเนื่องซีลิ่งติดต่อกันหลายวัน ขอให้ผู้ลงทุนนะคะ ใช้ความระมัดระวังในการซื้อขายหลักทรัพย์ DV8 โดยขอให้พิจารณาจากปัจจัยพื้นฐานและข้อมูลต่างๆ ที่น่าเชื่อถือประกอบให้รอบคอบก่อนลงทุนค่ะ ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะ DV8 ก็ได้ชี้แจงต่อตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ที่ได้มีการสอบถามว่ามีพัฒนาการใดๆ ที่อาจจะส่งผลต่อราคาหลักทรัพย์หรือไม่ค่ะ เนื่องจากราคาซื้อขายหลักทรัพย์เปลี่ยนแปลงอย่างมากจากวันก่อนหน้า เพื่อให้ผู้ถือหุ้นและผู้ลงทุนได้มีข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจการลงทุนอย่างครบถ้วนค่ะ บริษัทก็ได้ชี้แจงดังนี้นะคะว่าไม่มีพัฒนาการใดๆที่ยังไม่ได้เปิดเผย หรือสารสนเทศที่มีนัยสำคัญ ที่บริษัทอยู่ระหว่างพิจารณาและอาจจะเปิดเผยต่อตลาดหลักทรัพย์ ในระยะเวลาอันใกล้ เช่นการเพิ่มทุน การร่วมทุน การได้มาหรือจำหน่ายไปซึ่งทรัพย์สินและข้อพิพาทสำคัญ ซึ่งอาจจะกระทบต่อสภาพการซื้อขายที่เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ และข้อที่2นะคะ บริษัทก็ไม่ทราบถึงสาเหตุอื่นใดที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการซื้อขายค่ะ และ3ค่ะ บริษัทไม่มีสารสนเทศอื่นที่ต้องการชี้แจงค่ะ เรียกว่าหุ้น DV8 นะคะ ก็เป็นหุ้นที่ถูกหยิบมาเก็งกำไรอย่างร้อนแรงนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ราคาหุ้น ceiling หลาย ceiling ค่ะ จนล่าสุดตลาดนะคะ ให้ใช้เกณฑ์ cash balance นั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะก็หยุดพักจากการร้อนแรงลงบ้างค่ะ โดยปิดตลาดภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ ก็ปิดอยู่ที่ 3.92 บาทค่ะ ลดลง 18 สตางค์หรือคิดเป็น 4.39% ค่ะ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 21.58 ล้านบาทนะคะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดนะคะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม คุณผู้ชมสามารถติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะคะ และยังสามารถติดตามได้ผ่านทางช่องทาง Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok และรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel หุ้น Inside ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้น Inside หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณค่ะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ